ทุกคนเกมขยันอัปเดตจริงๆครับ สวัสดีครับคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ King of Sea นะครับ map ดี map เดิมของเรานะ map ที่ไม่ได้มีภาพสวยแต่ขยันอัปเดตอะไรที่มันน่าสนใจนะครับ มาตกคนบ้า anime แบบเราจนได้นะครับผมอัปเดตที่มันอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับ ก็จะมีกันอยู่ 2 แบบนะทุกคนก็คือเผ่า V2 นะครับผมแล้วก็ผลปีศาจผลใหม่นะครับ นั่นก็คือเรียวเมงซูกุนะนะทุกคน โดยซูกุนะครับจะอยู่เกาะชาบอนดี้นะครับ ให้เราเดินมาตรงนี้เลยทุกคนออกมาจากเมืองใช่ไหมเดินตรงไปเลยนะครับ แล้วก็เจอเรียวเมงซูกุนะตรงนี้นี่ครับทุกคนนี่ก็คือวิธีการหาเรียวเมงซูกุนะนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดู skill ทั้งหมดของเรียวเมงซูกุนะกันเลยนะทุกคนเลเวลเท่าโกโจเลยครับ 11,120 นะทุกคนนี่ครับผมได้มาแล้วเรียวเมงซูกุนะทุกคนแปลงร่างเพลงเดิมเลยเพลงตอนแปลงเป็นเกียร์ 5 กับโกโจซาโตรุนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ท่าตัว V กันเลยนะครับทุกคน เราใส่เลือดมาแล้วใช่ไหมเราจะเลือดมา 2 ล้านนะครับผม ได้เลือดมา 2 ล้านไม่พอทุกคน ให้เรากดไว้ที่ skill ตัว V ครับ เราจะแปลงร่างเป็นเรียวเมนซูกุนะร่างสมบูรณ์แบบนะทุกคน เลือด 42 ล้านนะครับผม skill ตัว C ครับ เป็น skill การ heal เลือดนะทุกคน ซึ่งโกงมากๆนะครับ นี่เป็นผลที่โกงที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับผม 42 ล้านเรียวเมงซูกุนะตีเราเข้าหรือไม่ เรียวเมงซูกุนะตีเราไม่เข้านะครับทุกคนดูดิ <laughs> มันตีเราไม่เข้าเนี่ยผมยืนต่อยมันก็ได้แล้วนะครับ เราดูกันที่ skill ตัว X ครับทุกคน Fire Arrow cooldown ไวนะครับผม cooldown ไวแถมแรงด้วยนะครับผมเรียวเมงซูกุนะครับ ตีไปแล้วมันจะ drop 80 gem โอ้ย ผมได้ผลซูกุนะพอดีทุกคนนี่ครับผลซูกุนะเป็นอย่างนี้เลย โอ้โห นี่ตีตัวเดียวก็ได้เหรอ อัตราในการ drop นะครับ1/15นะทุกคน1ใน15นะครับผม แต่ผมตีตัวเดียวก็ได้แล้ว เดี๋ยวผมเอากิฟฟินออกทุกคนกิฟฟินผลกากนะครับผม ใส่เรียวเมนซูกุนะไป นี่มี2ผลแล้วนะครับผม กิฟฟินนี่จะยีราฟนะครับ โอเค ถ้า skill ตัว X ก็ยิง arrow ทุกคน arrow gem นี่เอาไว้ใช้ในโลก 2 นะครับทุกคน อ่ะ skill ต่อมาครับทุกคนเป็นกลางอาณาเขตนะ กลางอาณาเขต โอ้ย มี cutscene ขึ้นด้วยนะครับผม โอ้ยกลางอาณาเขตทุกคน <laughs> เบามากนะครับผม skill ตัว X แรงกว่าหลายร้อยเท่านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันที่คลิปตรงนี้กันเลยทุกคนว่าระยะมันกว้างแค่ไหนนะครับผม กลางอาณาเขต แล้วก็มีเอฟเฟกต์ขึ้นด้วยทุกคน ฟึบเดินออกมา ฟันไหม นี่ครับ skill นี้ฟาร์มดีมากๆเลยนะทุกคน skill ตัว C นะครับผมแนะนำให้ใช้ผลสุคุนะนะครับ ถ้าจะฟาร์มนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือผลของเรียวเบงสุกุนะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ถัดไปเลยนะครับ ในการทำเผ่า V2 นะทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้เราอยู่โลก 2 แล้วนะครับ ให้เราไปที่เกาะใหม่เลยนะครับ ถ้าทุกคนเข้ามาโลก 2 ใหม่ๆใช่ไหมมันจะอยู่เกาะตรงนั้นนะครับ ให้เราไปที่เกาะใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินชมจันทร์ไปนะทุกคนเพราะว่าเดินชมจันทร์มันเร็วกว่าขี่เรือไปนะครับผมมันเร็วกว่าหลายร้อยเท่าเลยอ่ะเดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลย ตอนนี้ถึงแล้ว โอเค ทุกคนเรามาถึงเกาะใหม่กันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่รีเผ่ากันเลยนะครับผมอ่ะที่รีเผ่ามันจะอยู่บนต้นไม้นะทุกคนคือตรงส้มตรงนี้เลยนะครับมันเป็นส้มใช่ไหมอันนี้เป็น quest นะครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้คือหมัดอิเล็กโตนะทุกคนซึ่งตอนนี้ยังซื้อไม่ได้นะครับผมไม่รู้ว่าทำไมนะน่าจะเลเวลไม่พอหรือเปล่า อันนี้เป็น quest นะครับผมส่วนรีเผาจะอยู่ตรงนี้ครับอ่ะการรีเผาเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมดประมาณ10 gem นะครับผมนี่รีตรงนี้เลยทุกคนตอนนี้ผมเผาสกายเปียใช่ไหมผมก็รีไปเป็นฟิสแมนนะครับแต่ไม่เอาเดี๋ยวผมจะรีเอาเป็นเผ่ามิงนะทุกคนว่าเพิ่มความเร็วนะครับผมเผ่ามนุษย์ก็มี 70% นะทุกคนเผ่ามนุษย์นี่ก็ทำเป็นV2 ได้ด้วยนะครับผมทุกคนผมรีมาสักพักแล้วอะผมยังได้แค่มนุษย์เลยอะนะครับเดี๋ยวถ้าได้มนุษย์อีกรอบผมก็ใช้เผ่ามนุษย์ไปแล้วงั้นกูใช้เผ่ามนุษย์แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ EVO ได้เหมือนกันนะครับผมโอเค ส่วนตรงนี้เป็น NPC ของเหมือนจะเป็นฮาคินะครับผม ซึ่งมันใช้ประมาณ 10 ล้านตรงนี้ผมมีล้านหนึ่งอะผมซื้อไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาซื้อทีหลังนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็คือ set spawn นะครับ โอเค อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าเราจะหา gem มาสุ่มเผ่าตรงนี้ได้ยังไงนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะมันใช้ 10 gem นะครับ gem ครับมันจะ drop ตามบอสนะครับ ซึ่งเกาะนี้จะมีบอสอยู่ตัวเดียวนะครับ ที่ drop ก็คือมิง V2 ครับทุกคนฟึบ drop 1,250 gem นะครับผม นี่ก็ฟาร์มตัวนี้ตัวเดียวไปรีเผาได้ 12 รอบนะครับผมอ่ะนี่ก็วิธีการหา gem คร่าวๆนะครับผม ส่วนต่อไปครับตัวที่ทำ V2 นะครับผม ให้ทุกคนหันหน้ามาทางนี้ครับ ทางขวาของต้นส้มเลยนะครับผมขอเรียกว่าต้นส้มนะทุกคนอุ้ยบินเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ <laughs> สัตว์เฮ้ย ขึ้นมา โอ้โห โอ้โห ทุกคนบินไม่เลิก แป๊บหนึ่งนะครับโอเค ให้เราขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับผม หรือว่าจะมาพักตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ฟึบฟึบฟึบ ตรงนี้ครับทุกคนมันจะมีตัวทำ V2 นะครับ อันนี้ไว้ทำมิง V2 นะครับ ต้องการ gem 1,000 นะครับ แล้วก็เผ่าของมิงนะ ถึงจะทำเป็นมิง Awaken ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นเผ่ามนุษย์นะ เดี๋ยวเรามาดูที่ถัดไปเลยครับทุกคนทำเผ่ามนุษย์ V2 นะครับผม ก็คือเผ่าผมที่ใช้อยู่ตอนนี้นะทุกคน ฟึบ เข้าไป นี่ครับใช้เพชร 1,000 gem เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เผ่ามนุษย์นะ Awaken ไม่ได้นะครับ ตอนนี้น่าจะ bug หรืออะไรสักอย่างอยู่นะครับผมส่วนเผ่าสกายเปียกับเผ่าเงือกผมไม่รู้ว่ามันทำตรงไหนนะ เพราะว่าตอนนี้มันมี NPC แค่ 2 ตัวนะครับเขาน่าจะยังทำไม่เสร็จมั้งครับ เพราะว่าตรงนั้นน่าจะเป็นสกายเปียทุกคนแล้วก็ตรงนั้นน่าจะเป็นเผ่าเงือกนะครับผมอันนี้ก็คืออัปเดตทั้งหมดที่มันมีเข้ามานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้ามีอัปเดตอะไรเข้ามาอีกเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย